เข้าให้เข้าไป
มาโพดมาโพดแท้ จักโลนี่สี่โลร้อยอยู่บ่
ห้าสิบโล เดี๋ยวต้องตั้งไว้ที่ก้อนแปดถุงเด้อของเรา กำลังจ้ะแปดถุงเนี่ย
สี่โลร้อยบ่
แม่นค่ะแม่ เสียใจนะจ๊ะ
เสียใจหมู่บ้านนี่ข่อยมากับบ่ทัน
ท่านบ่ท่านข่อยมากขึ้น
เออข่อยมาหมู่บ้านนี่บ่ทันเลย ท่วมเบิดนี่เบิด
หอยแครงโลเท่าไหร่นั่ง
เออ เจ้าก็มาหลายอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
แป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
เสียใจเด้อมื้อนี้เด้อ
เบิ่งเพิ่นเอามา พวกนี้บ้านสนเลยคุณ
ย่างย่างเขาจะเอาซุ่มนี่ก่อน เบิดตัวนี้เขาจะ ตอนนี้เขาจะเอา
ตอนนี้เนี่ยสิเบิดก่อนโมเนาะใครก็อยากได้หอยแมงภู่หอยแครงก็บ่ปานใด
นั่งสี่
โทษเด้อจ้าโทษเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ
ถ้าอยู่ข้างก็มีคิวนะ เข้าแถวเข้าแถวเอาจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ หอยแมงภู่สี่โลร้อยเด้อจ้า
เทลงเท่าไรก็ว่ายัง
ปลาหอยแมงแมง แม่แม่คอยฝากเจ้าอยู่บ่
บ่
หลายเด้อจ้า หอยมาใหม่ๆ
เอาบ่ได้
เบิ่งกระสอบหอย
จุ้ม มีเท่าไรสอบก็เบิดเนาะ
ผู้หอยแครงมีหลายราคาเด้อจ้ามาเด้อ มาเดี๋ยวนี้ท่านเดี๋ยวนี้เด้อจ้าถ้ามามื้อแลงบ่ทันเด้อ
สอบเป็นกระสอบสิบกระสอบ สิบสิบ
ตกลงกี่ถุงอะเนี่ย
มหกรรมอาหารทะเล อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับนี่ครับ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่สี่โลร้อย สี่โลห้าครับ ก็สี่เทียบเลยครับ อาหารทะเล
บ้านในข่อยมายังว่า
มหกรรมอาหารทะเลอำเภอเขมราฐครับ
มาตอนนี้เลย
หอยแมลงภู่สี่โลร้อยครับ ลองเอานะครับ อ่ารอซื้อเทียบ
เอาหอยขึ้นมา
โอ้สิเบิดล่ะสิเบิดล่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะพระเทลงอีก
เบิดจังไหนก็เบิด
อันเครื่อง